สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม มามาเบิ้ง มายามกุ้งนำกันครับ เอากุ้งไป เฮ็ดกินกันหน่อยกัน ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นดังนี่ พูดพูด
อือ
เต้นเต้นสวสะสวสะเลยพี่น้องเบิ้งพูดนะว้าย ตัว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  บาทเดียวครับ พูดพูด น้องเบิ้งนี่ อันแรกครับดังแรกครับเลย สุดๆไปเลยดังแรกครับ หมานคัก พูด มาลุ้นกันหลังที่สองพี่น้อง
บอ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 บโอ้
พูดอะพูดบาด สวสวสวโอ้ย
แตกสวดๆแล้วบาดนีโอ้โห
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สุดยอดสุดยอดเลย
แตกสวสวเลย
มีแต่กุ้งล้วนๆเลยบัดนี้
เบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่ ปาดดังนี้ไหม้
โอ
โอ้สวนแกะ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 
โอ้
เบิ้งเบิ้งคักพี่น้องเบิ้งเฮ้ยดู โอ
โอ้โอ้
้ คุณ
ยังคักเลยโอ้
บาดดิ คุณครับสองดังเองเนี่ยเนี่ย น้องเบิ้งดูสอนบ่สอนน้ำข่อยบ่
โอ้
คุณน่ะ
ยังคักเลยเว้ย
อ่าอันนี้เป็น อี พี ที่สองครับ กับการหาโคโยตี้หรือกุ้งเต้นกุ้งเต้นที่เขาว่า มาครับเบิ้งรุ่นหลังที่สามครับขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วอ๋อ โตเลยพ่อน้องมุ้งด้วย
แตกสวดๆแล้วบาดนี้อู้ สุดยอดสุดยอด
ไหลฮักไหลเนี่ยน้องคุณ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่คุณ เบิ่งพี่น้องเบิ่งตรงนี้ โอ้คุณน่ะ โอ้
ขาวลากเลยนะ
เอาออกลากเลยสวนคักงามคักไปแกะ
โอ้โห
อือหือเป็นไงพันคือมันม้วนเนี่ย
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเฮ้ยเพิ่นเอาเพิ่น
เนี่ยเต้นออกกงออก
โอ
คู่ด้วย
้
ปุด
แต่กุ้งขาวลากแล้วบัดนี้
ปัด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 น้องเอ้ย ครับนี่อันนี้คือ หลังสามหลังครับนี่ สามหลังครับ นี่กุ้งขาวจันพันงามหลายคุณคุณ อืม หมดเลยเนาะ เอาเบิ่งชัดๆพี่น้องคุณเนาะ เต็มๆเลย
บ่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 
นะครับมาลุ้นกันหลังที่สี่ครับเนี่ย
โอ้โหโอ้ย
หลังที่สี่หลังที่สี่จะเป็นจังได มาตามมาชมกันเด้อ ซุปในมักโคโยตี้
บึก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 โอ
นี่นะครับหาอยู่หากิน้ตามท้องนาครับ
เบิ่งเบิ่งกันเอา
โป๊ด ปุ๊บ เต้นโดเนาเนาเนาเลย
โอ้โห
แม่เอ้ยแม่เว้ยแม่เจ้าเว้ย
เบิ่งกันเอาเบิ่งกันเอาบัดนี้
ไปพี่น้องย่างไปทำกันนี่แหละย่างดีๆตกคู่นะ คู่สามสั้น นั่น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  นี่ตก นั่นนั่นนั่น
คิดแน่นอนเลย อือตื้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 อ
หลังที่ห้าครับหลังที่ห้าครับ ดึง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 
ตื้อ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 
โอ้โหปลาปลานอกซิวดู
ตื้อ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 
ตัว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  มาลุ้นกันหลังครับหลังสุดท้ายครับ
โอ้มาเบิ่งหลังสุดท้ายบัดนี้
ยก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 
โอ้โห
สวดสวดเอา ปาด ฝุ่นฝุ่น
โอ้โห หลังสุดท้ายนี่แน่นอนเลยวะ
เบิ้ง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  มีมามากับพัน อาชีพครับนี่นายพันนายพัน
ท้ายหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายนี่แน่นอนเลย
นายพันเขา นายพันนายพันของแท้ครับหากินอยู่ใส่ไม่เคย
ครับ
ผิดหวัง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่นี่นี่
ปุ่นปุ่นปุ่นเบิ้งปุ่น ตัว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 โอ
นี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
้
ปวนปวนเอา โอ้
เขากลางเลย
ยังคักเลยโอ้ เนาะ อือหือ
ครับสรุปผลงานเย็นนี้ครับเป็นไหมน้อง โอ้ได้โลนึงพอดีครับ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล อืม นี่ก็ เอี่ยวแซ่ ไว้คือเก่าครับมือสาวมา มาเบิ่งไหมครับ มาเบิ่งตอนที่เวลาเขาเหี่ยวกินนะครับมันจะได้สดๆครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ อ่าห้อยไว้เหมือนเดิมห้อยไว้เหมือนเดิม
บาบเบิ่งว่ายังเก่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคน
มื้อเช้าสิกินสดๆเลย
เออ ปานบอกว่ามื้อเช้ามาเอาสดๆตั้งแซ่บ นี่เรียบร้อยครับใส่ง่ายๆปึ้มนี่
เนาะบาบ สดๆเลย โอ้
นะครับ จับเสร็จแล้วจำเสร็จแล้ว บ้านเฮาเฮ็ดเมนูอย่างอีก สัจจะอีสังสรรค์เป็นเมนูอย่าง ติดตามรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปบ้าน หากินใกล้บ้านนี่พี่น้อง ต้องหาไกลอากาศร้อนวิ่งตากแดด ครับสรุปผลงานครับนี่ แยกออกแล้วครับล้างแล้วเรียบร้อย ได้หนึ่งกิโลพอดีครับอืมนี่แหละ ต่อไปเมนูอย่างก็คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุย โอ้โหขาจูนพูดเลย
เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยบัดนี้ เอาไปยังเส้นเนาะ
มามาหลังที่สองครับ โอ้ พุ่งไป ตาดหลังนี่
ทุกอันติดทุกอัน
พูดด้วย ตาด นี่ครับเมนูกุ้งครับทอดทอด ครับลงดีๆอืม นี่ครับทอดเสร็จแล้ว เห็นไหมครับน่ากินบ่น่ากินบ่ นี่ครับเมนูสังสรรค์กุ้งครับรีบหามามาแล้วนี่ สดเลยครับสดเลย โอ้ย
โอ้ย